ตักแก่ค่ะทุกคน ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ จุดเช็คอิน จุดชมวิว จุดชมวิวเขาหม้ออินไซด์นะคะทุกคน จุดชมวิวเขาหม้ออินไซด์ ย้ายเลยนะคะ จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนก่อน ก่อนที่เราจะ ขึ้นไปข้างบนนะคะเดี๋ยวครูยะจะพาทุกคนขึ้นข้างบนเพื่อที่จะไปชมวิวและก็มาลุ้นกันเลยนะคะ ว่าวันนี้จะมีหมอกไหมทุกคนอ่า นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ด้านหลัง เนี่ยด้านหลัง เดี๋ยวครูเราครูยะจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นตามบันไดเนี่ยขึ้นไปทุกคน นู่น ขึ้นไป ตรงที่มีหลังคาที่เป็นศาลาข้างบนนะคะ เนี่ยความชันก็โอ้ สี่สิบห้าองศาได้แล้วนะเอาไป เดินขึ้นกันเลย กี่ชั้นกี่ขั้นไม่รู้นะครูยะก็ไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเดินนับไปด้วยเลยนะว่าทั้งหมดกี่ขั้น หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่แต่บางขั้นนะทุกคน บางคันก็จะเป็นคันยาวๆ บางคันก็คันสั้นๆสีเลยสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบโอ้ยว่าข้ออ่อนนะทุกคน สูงนะ โอ้ย ห้าสิบเลยทุกคน สูงนะทุกคนนะ ห้าสิบเลยห้าเอ็ดห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ด ตรงนี้มันชันทุกคน มันชันว่าทั้งหมด จะเดินขึ้นมา หกสามเลย ฮะ หกสามเลยทุกคน เดี๋ยวก็อนุญาตหยุดก่อน นี่ผลเสียของการ ไม่ได้ออกกำลังกายเลยทุกคน โอ้ยหยุดออกกำลังกาย สองเดือนได้แล้ว โอ้ยหอบนัดเหนื่อยเหมือนกันนะหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้าแปดสิบโอ้ โน่ ไหนวะขึ้นมาถึงโน่นแหละ นี่เรายืนหายใจก่อน แปดสิบไป หายใจทางปากกันตอนนี้ทุกคน แปดสิบแล้ว ไปไปสองไปสามไปสี่ไปห้าเอาไปทางไปทางเดี๋ยวเลยหินนี่ทุกคน เป็นห้าเลยนะจะจำเป็นห้าเลย ที่ทุกคนเลยลักษณะหิน คือมันเหมือนกับว่า จากการโดน เซาะกร่อน ของน้ำ น้ำฝนเลยนะเพราะมันอยู่สูง ของน้ำฝนอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันทำให้หินอยู่เลยเป็นชั้นๆลักษณะหินคืออยู่เป็นชั้นๆ อันนี้ก็ต้องธรณีวิทยาแล้วเลยนะ ศึกษาสมบัติของหินหินอะไร หินเหมือนสมัยไหน ไปท่าเลย ไปหกไปเจ็ดไปแปดไปเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งร้อย สูงมากทุกคน สูงมากเลยนะ มันสูงอยู่นะทุกคนนะ โอ้ย ข้างนี้ก็จะมีต้น ทองอุไร เนี่ยจะมีทองอุไรโลกทุกรอบ ริมบันไดหนึ่งร้อยแหละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบอ้อม ยังไม่เยอะแล้วทุกคน เราเราสร้างสิบคันเลย ก็ถึงไง แต่ว่า คนนั้นมันอดจังเสียแล้วค่ะ ยี่สิบร้อยยี่สิบอ่ะ ยี่สิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดโอ้ยคันนี้มันสูงนัด สูงนัด สามแปดเลยทุกคน โอ้ มันเหนื่อย มันเหนื่อยทุกคนมันเหนื่อย สามแปด สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสองสี่เจ็ดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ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 เลย โหมันมาอีกเลยหายเลยหายสองหายสามสี่ห้าหกห้าเจ็ดโอ้ ทุกคน หอบมันมา หอบมันมาอีกเลย ร้อยห้าสิบเจ็ดคันที่ครูยะนับได้ <coughs> แต่คันจริงๆมันกี่คัน <coughs> คันจริงๆมันกี่คันนะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าแจกกันมาโดยประมาณนะที่ครูยะนับได้ร้อยห้าสิบเจ็ดคัน อาจจะ พอ <laughs> อาจจะหน่อยว่านี่ หรือมากว่านี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะบางทีเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยถึงลง
ก็มองได้
เข้ามออินไซด์จุดชมวิวเขาหม้ออินไซด์ทุกคน
ที่ไหน
ตรงไหนอันนี้
ผมว่า
กงราพัทลุง ของควนเขาหม้อนะทุกคนนะควนเขาหม้อจุดชมวิวควนเขาหม้อจุดชมวิวเขาหม้ออินไซด์จังหวัดพัทลุง อำเภอกงหรา แต่มันหอบตอนนี้ อืมเนี่ย ชมวิวชมหมอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลองล้างไงเลย นี่ทุกคน บรรยากาศบนเขา ตรงนี้คนเราอยู่กันที จุดชมวิวเขาหม้ออินไซด์นะคะ อำเภอกงหราลัสถึงกับสะอึกเลยทุกคนอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง เขาหม้ออินไซด์อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนี่โอ้โห ทุกคนเลยเมฆแต่โอ้มีพี่เสือบินอยู่ด้วย ทุกคนเลยเมฆ อืม เมฆที่ลอยอยู่บนเขากัน โอ้ยมันสุดยอดมากทุกคน นี่ถ้าได้เดินขึ้นไป สัมผัสเมฆนี่มันน่าจะสุดยอดนั่นแน่ มันไม่เลยนะคะแต่ว่าอาจจะเพราะว่า ลมไม่มีเหรอ อาจจะไม่มีลม <sighs> อาจจะไม่มีลมทุกคนหมอกมันก็เลยยึดเหน่งอยู่กับเทไม่ขายคือการเคลื่อนไหวมันมันมีแหละแต่ว่ามันน้อยมันเคลื่อนไหวน้อยอะค่ะ แต่มันก็เคลื่อนไหวอยู่นั่นแหละ แต่มันก็เคลื่อนไหวน้อยมันมันไม่เหมือนกับ บางพื้นที่ที่เขาทำไว้เลยซึ่งแบบที่เมฆเออหมอกลอยลอยลอยคือคือลอยเห็นชัดเลยได้ขนาดนั้นอันนี้คือมันไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะคะเราเห็นว่าเป็นหมอก แต่มันก็ขยับอยู่นั่นแหละแต่มันอาจจะขยับหน่อยทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่า ลมไม่ค่อยมี นะนี่เป็นหมอกเท เกิดขึ้นหลังจาก ฝนตก เป็นหมอกที่เกิดจากหลังจากฝนตกทุกคนเนี่ย คือถ้าว่าฝนไม่ตกโอกาสที่เราจะเห็นหมอกพันเนี่ยมันก็ เปอร์เซ็นต์แทบจะเป็นศูนย์นะคะแต่มันก็มีโอกาสนั่นแหละแต่มันก็น้อยมาก แต่ถ้าพอฝนตกปั๊บ มันก็จะเกิดหมอกทันทีเนี่ยมันมันกลุ่มเนี้ยทุกคนนี่นี่กลุ่มนี้ นี่คือหมอกทั้งเพลเลยนะ หมอกทั้งเพลเลยหมอกที่บังทิวเขาอยู่ บังเขาอยู่ทุกคน ที่เราก็เลย แหล่ไม่เห็นเขาตรงนั้น พอหมอกอันบังอยู่ก่อนนั้นบังอยู่โอเค โอเค ทุกคน แต่ว่าอันแล้วตอนนี้เราก็ต้องเดินลงแล้วเลยนี่ อืมในข้ออนุญาต ครูยะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนำเสนอภาพบรรยากาศบนจุดชมวิวเขาหม้ออินไซด์ไว้แถวนี้นะคะทุกคน ขออนุญาตเดินลงบันไดร้อยห้าสิบเจ็ดขั้นต่อแล้วทุกคน สวัสดีจ้า